3 อาหารอันตรายกินบ่อยๆ โรคหัวใจถามหา มีอะไรบ้างอาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากจะลดหุ่นลดพุง ลดไขมันออกจากเรือนร่างเชิญท่านเอานิ้วแตะที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์อยู่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะพาทุกท่านนะครับข้ามไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ในหน้านั้นนะครับสังเกตด้านล่างนะครับ จะมีภาษาอังกฤษแถวยาวๆ ให้ท่านเอานิ้วแตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถที่จะติดต่ออาจารย์ได้นะครับ อาจารย์จะให้คำปรึกษาแก่ท่านนะครับ ฟรีครับ หัวร้านก็ปรึกษาได้นะครับสำหรับนะครับอาหารแรกเลยนะครับที่นะครับเราควรจะนะครับกินให้มันนะครับน้อยๆนะครับ นั่นก็คือนะครับ อาหารที่มีไขมันสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ติดมันนะครับ ทั้งหลายนะครับ เช่นหนังไก่ ขาหมูนะครับ พวกนี้นะครับ จะนะครับทำให้นะครับ ไขมันในเลือดนะครับสูงนะครับ และจะไปอุดตันนะครับ หลอดเลือดของท่านนะครับ และก็จะไปส่งผลให้ท่านเกิดโรคหัวใจนะครับ และ ถ้าเกิดว่าเป็นหนักๆก็คือหัวใจวายนะครับ อาจจะตายได้นะครับสองนะครับ คือพวกครีมเทียมนะครับ พวกนี้นะครับ ไขมันเทียมพวกนี้นะครับ จะอยู่ในเบเกอรี่นะครับ หรือไม่ก็น้ำชงทั้งหลายนะครับ เช่น ชานมไข่มุกพวกนี้นะครับ ก็ ให้ ลดงดนะครับ เพราะว่าของพวกนี้นะครับเป็นไขมันอิ่มตัวนะครับ มันก็จะนะครับไปสะสมในหลอดเลือดนะครับ สร้างปัญหาให้หลอดเลือดของท่านนะครับทำให้หลอดเลือดของท่านอุดตันนะครับ ก็เกิดปัญหานะครับกับหัวใจโดยตรงเลยนะครับ3นะครับคือเครื่องในสัตว์นะครับ เครื่องในสัตว์นะครับก็จะมีไขมันสูงเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นสายที่ชอบกินนะครับ ต้มเลือดหมูหรือว่าต้มเครื่องในพวกนี้นะครับ เราก็ลดงดอย่ากินบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะก่อให้เกิดนะครับ โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับ ส่งผลให้หัวใจนะครับทำงานได้ไม่ดีนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นโรคหัวใจวายก็ เสี่ยงนะครับมากๆเลยนะครับ ชอบใจคลิปนี้ช่วยผมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มานะครับ อยากฟังอะไรนะครับ วันนี้นะครับก็สวัสดีครับ